เอาไปต่อกันที่เรื่องที่
เข้าเว็บไซต์ไหม
แฟนลิเวอร์พูลช็อกอีกแล้วค่ะ
อืม
ก็เมื่อวานนี้มีแบบบรรดากระแสเขาเรียกอะไรแหล่งข่าวที่เขาเป็นตามพวก ลิเวอร์พูลอ่ะ
ครับ
ก็คือบอกว่าเทรนต์เนี่ยนะคะมีข่าวมาว่าเทรนต์เนี่ยจะไม่ได้ลงนัดชิงคาราบาวคัพแน่นอนแล้วค่ะ
เอ้าเหรอฮะ
เพราะว่าเจ็บเข่าค่ะ อันนี้เป็นการรายงานจากพอลจอยส์มาก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็รายงานต่อๆกันมา คือเทรนต์เนี่ยมีอาการเจ็บบริเวณหัวเข่านะคะ ก็ต้องพักเนี่ยโอ้คือเอ็นตอนนั้นนะเราคิดว่าจะเจ็บเจ็บเข่าธรรมดาแต่เห็นบอกว่ามันเหมือนกับฉีกหน่อยๆอ่ะ ไอ้พวกเอ็นเข่าเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ของมัน ถ้าเกิดน่าไม่แน่ใจจำได้ไม่ไม่แน่นอนแต่ว่าเหมือนแบบเขาจะมีแบบดีกรีของเขาอะค่ะ ระดับว่าแบบขาดเท่านี้ขาดเท่านี้ขาดฉีกเท่านี้ แต่ว่าของเทรนต์เนี่ยน่าอาจจะแบบมีฉีกแบบตอนนั้นเกม เอฟ เอ คัพรอบสาม ตอนนั้นลิเวอร์พูลไปเจออาร์เซนอลเนี่ยแล้วก็ล่าสุดกลับมาได้
ครับ
แต่ว่าพอเกมที่ไปแพ้อาร์เซนอลอะเทรนต์ก็คืออยู่ในสนามประมาณไม่ถึงชั่วโมงมันก็ต้องออกมาพักนะคะ
อืม
เพราะมีอาการบาดเจ็บ ซึ่งเขาบอกว่าไออาการเดิมเนี่ยมันกำเริบนะคะ อาจจะกลับมาลงสนามเร็วกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ย คือยังไม่อยากใช้คำว่าแน่นอน แต่โอกาสที่จะได้เล่นนัดชิงคาราบาวคัพน้อย เพราะว่าเจ็บเข่า
ชิงปลายเดือนกุมภานี้
ใช่ยี่สิบห้า กุมภานี้ที่เวมบลีย์นะคะ
อื มครับ
ก็ ยังไม่รู้คือ ไม่งั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าไปเร่งให้ลงอีกก็อาจจะจะแบบเสียหายอ่ะเออเพราะว่าเวลาฉีกนะคุณผู้ชม
ครับ
ถ้ามันฉีกนิดเดียวอ่ะ แล้วไปพลาดเพิ่มมันมันเพิ่มได้นะคะแล้วพอ
อืม
ไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นต้องผ่าตัด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสครั้งนี้คือลิเวอร์พูลอาจจะไม่เสี่ยง แต่ถามว่าตัวแทนเทรนต์ตอนนี้ก็มองเป็นคอนเนอร์แบรดลีย์ไง
อืม
แฟนๆก็อาจจะแบบพอแบบน้องคอนเนอร์อยู่ก็ยังโอเค แต่ถามว่าถ้ามีเทรนต์ดีกว่าไหมก็น่าจะดีกว่า
อืม
นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่ตามข่าวเนี่ยพอจอยส่งมาว่าไม่น่าจะได้ลงนัดชิงคาราบาวคัพนะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องสถานการณ์ของชาบิอลองโซก็ เออเขาเรียกอะไรอะ ตอนนี้ไม่ได้มีข่าวเหมือนกับก็ข่าวลือข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือนักข่าวสเปนเขาบอกว่าคนนี้ก็คือคุณ
อ้าว ไปที่แมนซิตี้ซะงั้น
บาลาเก้อะ
ฮะ
เออไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้พูดว่าสนงานไม่ได้เขาไม่ได้พูดถึงว่าจะสนอยากไปชาร์จต่อจากเป๊ปแต่คือบาลาเก้เนี่ยเขาบอกว่า
กิเลนบาลาเก้เหรอ
เอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่อลอนโซคิดว่าตัวเองอยากเข้าไปคุมนะคะเนื่องจากเคยเป็นลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาตอนนั้นบาเยิร์น
โอ้ ลูกทีมกี่คน
เออแต่มันก็เหมือนแบบเหมือนคือตอนนี้ข่าวอลอนโซแรงนะ
อ่า
บาลาเก้เขาอาจจะบอกว่าเออเนี่ยเขาก็รู้มาว่าเหมือนกับเคยความรักของอลอนโซคือตอนที่เขาไปคุมทีมเลเวอร์คูเซนเนี่ย
ใครก็อยากจะได้ ครับ
เขาบอกกับเอเจนต์ว่าถ้าที่เลเวอร์คูเซนไม่ work เขาจะกลับไปคุมโซเซดัดแต่ถ้ามัน work มันเป็นไปได้ด้วยดีทีมต่อไปก็อาจจะไปลิเวอร์พูลมาดริดบาเยิร์นซึ่งบาลาเก้บอกว่าแต่มีแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ใน
อืม
list ด้วยคือเหมือนคนคุยกันอะป๊อปหรอปะป๊อปอยากไปเที่ยวที่ไหนป๊อปแบบอ๋อป๊อปอยากไปเชียงใหม่
อืม นู่นนี่นั่น
เชียงราย
อ่ามีหลายที่
ลำปางอยากถ้าเป็นเหนืออยากไปแบบจังหวัดเหล่านี้แต่ก็เออที่นี่ก็อยากไปนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็เคยทำงานกับเป๊ปมาก่อนอะไรประมาณนั้นก็คือเหมือนแบบ
อ่า ครับ
บาลาเก้แกก็คงต้อง <laughs> ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ว่าหาซีนอะเหมือนแบบก็พูดขึ้นมาว่า เอ้ย
อ่าได้ยินมานะ
แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็น list หนึ่งที่จริงๆเป๊ปก็เอ้ยทางอลอนโซก็สนใจที่อยากจะทำงานกับเป๊ปนะ
อ่า ครับ อืม
ประมาณนี้
แต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะงงเอ๊ะใครคือบาลาเก้กีเลมบาลาเก้คือ
อืม
เหมือนกูรูฟุตบอลสเปนที่ออกในลาลิก้าทีวี
ค่ะ ใช่ใช่ก็จะเป็นสายบอลสเปนเนี่ยค่ะฝั่งลาลิก้าเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของคุณบาลาเก้เนี่ยแหละ
ใช่ครับ
อารมณ์โรมาโน่ฝั่ง
ฝั่งซื้อขายอ่า
แต่โรมาโน่นี่เขาไปหมดเนาะโรมาโน่นี่เขา
โรโน่มัน market ไม่ได้ไม่ได้สายวิเคราะห์
เออเป็น transfer อ่าเออมาแหละใช่ใช่
เขาเป็นสายตลาดซื้อขายเลย
ใช่อืม
แต่ถ้าเป็นสายวิเคราะห์บอลเนี่ยต้องเป็นแอตเลติก
ค่ะ